เย่
อืมดีโลเลือดสองพัน
อะไรวะเนี่ย
อือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือ
ตอนนี้คือแบบ
เอ๊ะ
ตัวนี้มันคือตัวสังเวยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ดีโดนระเบิดนะ
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็อันครีม
เคลมด้วยนะ
รู้ทำอะไร
งานเคลมด้วยนะ แอดโคตรแบบใจร้ายเลยว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาต้องออกมาหา
ดูดู
ได้ เราเปิดคลิป
<laughs> ตอนนี้คือแบบ
เออเอออะไรนะ
เต็มตัวมันเลยว่ะตอนเนี้ย
เราต้องเปิดคลิป
พร้อมยัง
ใช่เราต้องเปิดคลิปแบบเออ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 แบบว่ามีระเบิดอยู่ข้างหลัง
แบบอลังการหน่อยไง
เอาละครับผม
ตาด้วยนะ
วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ Ongly โอเคครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะครับอ๋อวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Mobile อีกแล้วครับ Mobile ครับผม Mobile อะไรครับ เอาล่ะ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆไปจับสัตว์กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห วันนี้
อะไรนะครับ
เราจะไปจับตัวอะไรนะครับ จับตัวอะไรนะครับ ทุกคน
แมมมอสครับผม
ตัวอะไร
เจ เค แมมมอสครับ โอ้โห ตัวช้างเป็นช้างครับ โอ้โห ช้างแมมมอสทุกคนเคยเห็นไหม เฮ้ย ตัวนี้มันก็เป็น
ขึ้นรูปครับขึ้นรูป
ถามแปลกๆเคยเห็นไหมเออเขาเขาเกมมาก็ต้องเห็นกันหมดเลย
<laughs>
<laughs>
สวยไปไปไปลุยกันเลย ตอนนี้เตรียมของเสร็จยังเนี่ยน้องๆ
ค่อยๆเตรียมไว้ตั้งนานนะพี่เอ้ย
เดี๋ยวคนดูว่า
เออ เนี่ยเราก็อยู่กับแอดมินแล้วก็เพื่อนๆในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับ
Okay.
โหดมันฮาครับ
เพื่อนในเกมแต่มีคน
ตัวนี้คืออยู่กันสามคนครับ มี อะไรนะ มีคุณปอนแล้วก็คุณแมนนะครับ ที่เป็นแอดมิน คุณแมนเป็นแอดมินนะครับ คุณปอนคือคนที่อยู่กับเผ่าผมนะครับ เอ้ย
อี
ตอนนี้บินตามมาแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนั้น
กำลังแปะ
เฮ้ย
กำลังแปะซีโฟครับ
แปดซีโฟทำไม
อ้าวหาย
โห อันนี้
อ้าวพี่หายอ้าว
กำลัง
ทรมาน
ทางไหนนะเอาพี่หาย
กำลังแปะ
เฮ้ย มาทางนี้ดิ ทางนี้ทางนี้ เออ น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ตรงไหนนะไม่
น้ำแข็ง น้ำแข็ง หันหน้ามาเดหนุ่ม
มันกระตุก
กระตุกเหมือนกันกระตุกเหมือนกัน
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
โอ้
นี่ครับ แมมมอสมันก็จะอยู่แถวแบบโซนน้ำแข็งนะครับ โอ้โห โซนน้ำแข็งนะ
มันมองเขามันเกิดมันเจอไปเกิดเป็น
นี่ไงนี่ไง นี่ไง เจอแล้วนี่ไง เฮ้ย เวล โอ้โห เวล เวลดีเลยว่ะเฮ้ย เวลแบบดีมาก
ไหนพี่ไปว่า
เนี่ย สีแดง สีสวยด้วย ตัวเมียด้วย เย็ดเค โอ้โห ทำไมมันดีขนาดนี้วะ เรามาเจอ
ตรงนี้สามพี่เอลสักร้อย โอ้โห รุดรุดรุด รุด
อ้าว เดี๋ยวคุณปอนหลุดไปแล้ว
รุด
อ่ามีคน
คุณปอนหลุดไปแล้วครับ
มีคนตกจากเขา
<laughs>
อยู่ดีๆก็เป็นลมอยู่ดีๆก็เป็นลม
อยู่ดีๆก็เป็นลม
เห็นช้างเป็นลม
อยู่ดีๆก็เป็นลม เห็นช้างก็เป็นลมเลยเหรอวะ
เห็นช้างแล้วเป็นลม
ขนาดนั้นเชียวเหรอวะฮะ เห็นช้างแล้วถึงกับเป็นลมเลยเหรอวะ
นี่ครับ
เฮ้ยทำไม
มิติมิติใหม่แห่งการ
อาที่ราชัน
มิติใหม่แห่งการฆ่าสัตว์ เอาซีโฟเปะ
เฮ้ยไหนวะ
อืม อืม นี่ไง
เฮ้ย โอ้โห ทรมานทรมานสัตว์ได้เลยนะ
โอ้น่าทึ่งมากครับโอ้โหผมไม่ผมไม่ได้ดูอะไรเลยครับ
<laughs> เขาหลุดไปแล้วครับเขาหลุดไปแล้วเอ้ยพี่หนาวลืมลืมลืม ใส่เชื่อแป๊บ
เฉยเชีย
เชื่อเชื่อเชื่อนะไม่ใช่เชื่อนะเชื่อเชื่อ
เหยื่อ เหี้ยจริง
จะจับแอดมินจะจับ Mammoth ตัวไหนครับ
เนี่ยเนี่ยสีแดงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสีแดงเนี่ยเฮ้ย
สีแดงไม่กี่
โอ้งั้น งั้นยิงเลยแล้วกัน อืม
เดี๋ยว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 เฮ้ยรอผมก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอรอคุณปอนก่อน ชิบหายแล้วเขาเอาแล้ว
ยิงส
เฮ้ยนุกนุก
สกิปไปนัดนึงนะนะ
โอ้
นุกนุกมันจะใส่เดียว
โอ้ทัน
นุกมันจะใส่เดียวนุกมันจะใส่เดียว
เอาเดี๋ยวนี้พี่ เออ
มีทางไหนเราหมดแล้ว
จะมาทำอะไร
เฮ้ยนี่เขาเข้ามาแล้วอุ้ยมันตีนุกผมมันตีนุกผม
วิ่งกระตุกมากเลย
อุ้ยมันใส่
เอามาเลิกตี
โอ้ อีกแล้ว
อุ้ยมันตีนุกผมอ่ะ
ยิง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 
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่มาทางนี้นะไม่เอา
เฮ้ยยังไม่
อุ้ยตี
พี่ยังไม่ได้ยิงเลยยิง นี่ไงเอาเอาสลบไปแล้วเอา
จับ
ว้าว <laughs>
โอ้โห
ตาตาตาอารมณ์เร็ว
ฉันฉันจะยิง
เออหลบ
ฉันจะยิงนัดเดียวเองอะ
โอ้ยเป็นง่ายขนาดนี้ เหรอ
ไม่ใส่ยาไปเลยครับโอ้โหนี่ไงใส่ยาแล้วก็ใส่แครอทนะครับ มันกินเบอร์รี่ครับ
มาแอด
Okay.
แอดแอดแอดมาหน้าที่แอดละ
เฮ้ยพวกเราจะทำ
หน้าที่แอดละ
พวกเราจะทำอะไรกันต่อดีวะ
เออเออ โอ้โหขึ้นน้อยกว่าชิปปิ้นมั้งเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นน้อยอย่างเลยวะ
โอ้เกิน
ขึ้นโคตรดันเลย
มันใส่คูณใส่คูณสิบไหมเป็นเราไม่ได้ใส่คูณสิบห้า
ใช่ แล้วพี่ไม่ได้เตรียม
อืมทำไมไม่เอามา
พี่ไม่มีไงของพี่มันหมดแล้ว
แครอทแครอทพี่จะพอหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ถ้า ถ้าเอาเนื้อน่องให้มันกินมันจะขึ้นเร็ว
โอ้โห
โอ้ยอย่าเลย
แมมแมมมอสกินเนื้อเหรอไอ้หนุ่ม
ช้าง
แมมมอสกินเนื้อ
ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อ
เจ๊เจโคตรเอาอ่ะ
ยังว่าสกิน
เฮ้ยตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันดีวะ
นะ
เอ่อผมว่าจะไป
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมว่าจะไปวิ่งวิ่งเล่นรอบแดนหิมะ
ไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยว
สวยแล้วเรามันมันแน่นอนเลยอ่ะมันมันมันจะได้ไปหกร้อยสิ
ผมจะไปวิ่งมาราธอน
ตีตีตีให้มันลดลงดิ ตีให้มันลดลงได้ไหมเนี่ยเอากำปั้นเอา
เรา
ต่อยต่อย
ถ้า
เราไม่เราเรากินในต้น
ถ้าถ้าค่าถ้าค่า taming ขึ้นแล้วมันจะไม่สามารถทำอะไร
เออช่างมันเพราะเพราะเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวนี้ไปบวกกับใครอยู่แล้วไงเอ้ย แมมมอส
แต่ถ้าเอาดีนะพี่แบบว่าเอาไปบวกแบบ เน้นเลือดเยอะๆอะ
อ๋อ
ประมาณสี่ห้าหมื่น
ทำไม
อ๋อ
เอ้ยทำไมมันบวก เอ้ยทำไมมันบวกเวลเยอะจังวะมันบวกร้อยเก้าแปดเลยมันบวกร้อยเก้าแปดเวลเลย
เยอะดิ
แต่มันตันหกร้อย
เฮ้ย
ยอดไปเลย
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเวลเกินหกร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยให้หกร้อยแล้วเนี่ย
ไม่เกินไม่เกินน่าน่าจะตันอ่ะ
มัน ใช่มันได้แค่หกร้อยพี่
มัน
อืม
ตีขึ้นมานั่นน่ะ
โอ้ครับเนื้อเนื้อได้
โอเคครับผมตอนนี้แมมมอสของเราก็ได้ตื่นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะได้ใส่อาร์ตเลยนะครับ แครอทเหลือสิบสี่เองไม่น่าจะไม่น่าเชื่อว่าจะพอนะครับ ดูครับ
อ่านแบบว่าค่าพลังให้ทุกคนดูหน่อยครับเอออ่านค่าพลัง
ก็เอา
เออ
เอาอยู่อยู่ดีๆก็เช้า
เดี๋ยวเราดู stack แล้วก็ค่าพลังหน่อยนะครับ
มันอยู่
damage ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับโอ้โหน้ำหนักตอนอยู่ที่อยู่ที่ ลิ้นพันไปแล้วเออ อยู่ที่พันห้า
โอ้โห
พันห้าอะไรพันหนึ่งร้อยโอ้โหไปแล้วไปกันใหญ่แล้ว เออเลือดอยู่ที่
เก็บ
เลือดอยู่ที่หมื่นหกครับ เจ เค โอ้โห สุดยอดไปเลย
แย่ แยกไปเลยนะ
เฮ้ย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 เอาไปแล้ว โอ้ย มันจะขวิดผม
ตัวนี้มันป่าไม้ดีไงพี่
ลองดิลองดิมันได้มันจะได้กี่อันวะ
ใช่ใช่ใช่
ลองกับต้นนี้ดิ เอาดิ เออ
ดูมันจะตก
เอานกมาเอานกมากี่ตัวแล้วเนี่ย
สามตัว
เนี่ย ทั้งฟาร์มได้ไม้ทั้งไม้ทั้งเบอร์รี่ถ้าฟาร์มไม้ได้สองร้อยสามสิบหก
โอ้โหสุดว่ะสุดยอดไปเลย อุ้ยอุ้ยแล้วมันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยมันพ่นน้ำได้หรือเปล่าลองดิลองดิ
คนมาว่าให้ แต่
พ่นได้แต่ต้องแต่มันต้องลงน้ำ
หมีต้อง
ต้องลงน้ำก่อน
ได้ไม่ต้อง
ต้องลงน้ำก่อนใช่ไหม
ลงน้ำแล้วค่อยขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วต้องมาติดตามเดินเดินช้าช้า
เฮ้ยก็ไวอยู่นะ แบบมันเดินตลกดีอ่ะดูท่าเดินมาดิ
มันก็เหมือนช้าง
อ่ะ
ก็เหมือนช้างไทยนั่นแหละพี่แต่อันนี้มันเป็นช้างโบราณ
อ๋อพี่
สรุปกลาย
พี่พี่ไม่เคยเห็นช้างเลยอ่ะพี่พี่ไม่เคยเห็นช้างในชีวิตจริงเลยอ่ะ
สรุปกลายร่าง
สักครั้ง
อ่ะมันติดบั๊กอ่ะมันติดบั๊ก
ลงน้ำเลยหนุ่มลงน้ำไปเลยไล่ให้ไปลงน้ำเนี่ยอาบน้ำไปซะ
โอ้โห
ลงน้ำดิ
เดี๋ยว จะหลุดนะ อ่ะเดี๋ยวโอ้โหโคตรสุดยอดเลยเกมนี้สามารถยืนบนอากาศได้
โคตรเอาอ่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย
เอ้ยโอ้โหลงน้ำมาแล้ว
จะลวง
แล้วมันลงน้ำแล้วมันว่ายเร็วเหรอวะเฮ้ยมันว่ายน้ำเร็วด้วย คิดเคลองพ่นน้ำดิ
แน่ๆ
อุ้ยกีก้า
เย็ดเค ดูดูโหรถน้ำโอ้โหลูกน้องดู
กีก้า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 
โหแล้วไม่กีก้าด้วยมาเจอกีก้าเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
ไหน ไหนอะกีก้าไหนอะ
อยู่ตรงผมเลยเอ้ย
แถมเหรอแถมแถมจับกีก้าเพิ่มใช่ไหม
ตัวแถม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถมแถมแถม
พี่ขอลองลงน้ำแป๊บนะพี่ อย่าให้คนดูรู้วันนี้
เฮ้ยพี่พี่ผมเจอช้างสีขาว
นี่โอ้ยช้างสีขาวด้วยวะ
ช้างเผือก
เฮ้ยมันทำไงวะ
เดี๋ยวเออ
มันทำไงวะ
ไหน ไอ้กีก้าผมเห็น
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่กีก้า
เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงอ๋อเลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นนี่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 รดน้ำแบบนี้โอ้โหเลื่อนขึ้นบนนะครับ
กีก้ากำลังโดน
เจเค
มันทำ damage เอ้ยมันมัน
มันเอาไว้
นี่
ไม่มี damage นะแต่มันทำให้ศัตรูปลิวไง
อ๋อ
นี่ไงกีก้าตัวเบลเลอร์เลยเวลเวลเท่าไหร่เวลสามสิบ
มันเอา
เดี๋ยวผมขอไปดูกีก้าแป๊บ
สรุปว่าผมเคยกินเนื้อเน่า เยี่ยมไปเลย
เออสวย เฮ้ยนี่ไงผมเจอกีก้าแล้ว บินขึ้นมาแป๊บเดียวเอง โอ้โหแทง
เฮ้ยก็สลบกันแล้ว
แทงเลยเหรอวะแทงเอาเลยเหรอวะแป๊บนึงนะผมขอจอดลูกแป๊บ
มา
เฮ้ยแรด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 กัดกับกีก้า
ถ้าได้ชนะผมให้ร้อยเลย
นี่ไงโอ้ยเลือดมันก็เยอะอยู่เลยนะ
เอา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 แรด แรดตายหายไปแล้ว
เลือดมันเยอะใช้ได้นะเดี๋ยวนะ
สีดำเว้ย
ใช่พี่เลือดมันเยอะพอพอเราจับมาแล้วมันมันก็โดนเนื้อพี่
ใช่มันโดน
พี่
nerf ต้องปรับให้มันเท่าเทียมอ่ะนะ
สีดำยังสวยเลยพี่
อืม
เอาเฮ้ยมันวิ่งมาหา
ยิงมัน
มันวิ่งมาหาผมอีกแล้วอ่ะ อุ้ยผมโดนกัด
มันหนีแล้ว
หนีแล้วเหรอ
หนีแล้ว
กัดแค่ไหนกัน
บินตามบินตามบินตาม อุ้ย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 มันปีนภูเขาว่ะโคตรเก่งเลย
เดี๋ยวคนดูก็บ่น
ขามันยาว เอาสลบไปแล้ว
เอา สลบไปแล้วสลบไปแล้ว
เดี๋ยว ผมไม่ได้เอานาโคติกมา
ไม่เป็นไรแอดแอดแอดอันนี้ของแอดเนี่ยตัวเนี้ยของแอดเลยใช่ไหม
ผม
เฮ้ยแต่พี่เข้าเมนูได้วะ
ใช่
เดี๋ยว
แต่พี่เข้าเมนูได้วะ
อ่าแล้วอ่าเอาละ เดี๋ยวนะใครทำสลบ
โอเค แอด
พี่นั่นแหละพี่พี่เขายิงสลบ
เฮ้ยพี่ไม่มีของพี่ไม่มีของ
แอดทิ้งของมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นกับ Mammoth ดีกว่าวะทุกคน เจอแล้วโอ้โหเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ
โอเคกลับบ้านก่อนแล้วทิ้งไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน
<laughs> ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
อืมเดี๋ยวผมจับ
นี่ก็ช่างแม่ง
เดี๋ยวผมจับเอง
ก็ช่างแม่งเดี๋ยว
ช่างแม่งเลยใช่ไหมน้องช่างแม่งเลยใช่ไหม เฮ้ย รู้สึกรู้สึกร้อนรู้สึกร้อน
เฮ้ยระหว่างที่มันหลับเอาซีโฟไปแปะมันดีกว่า
ไม่ดีนะไม่ดี
กระเด็นเลยเอาแบบกระเด็นเลยใช่ไหมแล้ว
ไม่ดี
ซี โฟร์ มัน damage เท่าไหร่วะ
เออแอดแอดแอด
ไม่รู้
แอดแอด
ครับครับ
แอดลองเอาไททันเนี่ยมันสลบแล้วดิและเออแล้วแอดก็เอา ซี โฟ ไปดิตัวไททันดิเอาเอามันสลบดิ
เฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันสลบหรอกแปะเลย
แปะเลยใช่ไหม
มันจะแรงเนี่ยไหนกันเชียว
เออ
โอเคครับผมอ้าวเฮียลืมปิดพัดลมเฉยเลย เอาใหม่ใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะวางระเบิดอะ เขาจะวางระเบิดเราเราจะไม่ตายใช่ไหม
ตามมาต่าง พีวี
อ่า
อี
โอเคผมสำหรับวันนี้ครับสนุกกันหรือเปล่าครับวันนี้พี่ๆก็พาน้องไปจับแมมมอสกันนะครับเอ้ยโอ้โห
อ่า
ระเบิดแหลกกันเลยทีเดียว นี่ครับแมมมอสโอ้โหน้องๆเอ้ยเอ้ยเอาไปไหนอะเอาไปไหนอะ
อ๋อ
เอาไป
อ๋อ อ๋อสงสัยปีนึงจำกัด
โอ้ตัว
นะ
มันเลยไปช่วยกันใช่ไหมโอ้โห
อ๋อ
ไดโนเสาร์มันมีน้ำใจดีจริงไม่เหมือนไอ้ทีเล็กตัวนี้เลยวิ่งเล่นเฉยเลย โอเคครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ